Hello แบรี่ สวัสดีชาวโลกทุกคนด้วยนะครับ โอเค จบ <laughs> วันนี้ค่อนข้างที่จะรีบถ่ายหน่อยนึงนะก็เอ้ย ค่อนข้างที่จะรีบถ่ายหน่อยนึงนะคือมันมันสองทุ่มแล้วนะ คือต้องอ่านหนังสือพรุ่งนี้สอบโอเน็ตนะ คือวันที่ผมถ่ายนี่ก็คือ เออ <laughs> เป็นวัน <coughs> วันศุกร์อ่าแล้วก็ไปออกเอยออก สอบโอเน็ตนะ โอ้ย ลิ้นพัน โอเคสำหรับวันนี้เราก็จะมารีวิว สิบสี่ ดับเบิลยู ศูนย์ หก บี นะครับ คือมันอัพเป็น B แล้วล่ะ อ่ะ เออ เอฟ สาม ผมบอกให้นะ คือ มันจะมี เอ่อ difficulty หรือว่าเป็นอะไรวะ เป็น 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 เป็นระดับความยากนะ คือมันจะโชว์ขึ้นมานะ ไม่รู้เหมือนกันว่าใช้ทำไม งงอยู่ เออ แล้วก็เพิ่ม x y z มาต่อ คือคนจะได้ไม่ต้องงง เออ ตามนั้น อ่ะ ก็อย่างแรกเลยนะ อืม สลามหรืออะไรพวกนี้คือมันสามารถว่ายน้ำได้แล้วนะ เออ มันก็ดีนะ <laughs> จะได้ไม่ต้องจอบแจ๊บเหมือนไอ้แบรี่ของเราอะน่ะ ตอนนี้แบรี่อยู่ไหนไม่รู้อะ อ่าเนี่ย มันคือมันก็จะว่ายน้ำแล้ว ไม่ว่ายเว้ย ลืมใส่น้ำ <laughs> น้ำมันดูด อืม อ่า นี่ มันก็จะขึ้นไปของมันเองนะครับ อ่ะ อย่างเช่นเรา เนี่ยมันตกน้ำปุ๊บ มันก็ว่ายมา <laughs> ชื่อว่าเกมนี้มันเริ่มแปลกๆนะฮะ เอ้ย แมกมา แมกมานี่ก็ได้เหมือนกันนะครับ อ่ะ จะเป็นตัวใหญ่ตัวเล็กเว้ย ตกใจหมด เป็นตัวใหญ่ตัวเล็กก็ได้แล้วแต่มันว่ายน้ำได้หมด แล้วเขาได้เปลี่ยน เอ ไอ โอ้ยอ่ะ เออ ไม่รู้ว่าขี้เกียจยุ่ง โอเค ไปกันต่อ คือมันว่ายน้ำได้แค่นั้นจบ <coughs> ส่วน barrier นะครับ อ่ะ ถ้าเราไม่ได้ถือมันนะ คือมันจะไม่โชว์ particle นะ คือแบบมี particle อันหน่อยมาละ อ่ะ พอเราถือมันปุ๊บ ชึบ มันก็จะโชว์ particle ขึ้นมานะ โอเค อ่ะ นี่นี่ particle bug เนี่ย ใครเห็นบ้างเนี่ย น้ำมันอยู่ตรงนู้นแล้วมันมาทับอะไรตรงนี้ได้ไงเนี่ย เฮ้ย เนี่ยแหละ เกมยังเน่าอยู่ นะ รำคาญว่ะ เออ จำชื่อมันไม่ได้ว่ะ ชื่อ ไอ ดี มันอะ อืม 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 โอเค พอ พอ ได้สาระ ส่วน เขาก็ได้ทำการอัปเดตใจ เอา เอา อ๋อ นี่ไงปะโถ Giant นะ สามารถใส่ชุดเกราะอะไรได้แล้วนะครับ นี่ <laughs> ก็มันยังใส่บล็อกอะไรยังไม่ได้นะครับ คือแบบใส่บล็อกอะไรประมาณเนี้ย อืม มันยังเน่าอยู่ อ่านะ แอด อี จบพอ วันนี้ค่อนข้างที่จะรีบนิดนึงนะครับ โอเค อะไร อะไรได้แล้วก็ทุบไป แล้วก็ เออ อะไรที่ได้อะไรรู้ไหมคือเราจะได้ไม่ต้องงงไงอืม เมื่อกี้เหมือนได้ยินเสียงสลามเว้ย เออไม่รู้หูฝาด โอเคไปต่อ ไอเทมนะก็มีเออ tag อันใหม่นะ pick up delay นะครับหรือว่าเป็นแบบ delay ในการเก็บอะไรประมาณเนี้ยอ่ะอย่างเช่นนี้คือเราตั้งไว้ร้อยหนึ่งใช่ไหมอ่ะ มันก็จะเก็บไม่ได้จนกว่าเราจะอ่ะอะไรนี้มือเรามันก็เปลี่ยนละเวลานั่งอืม อย่างเงี้ย คือรอไปสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมันก็ อ่าเก็บได้เองนะโอเคพอจบทุบ ส่วน barrier นะเอ้ย มี particle ชนิดใหม่นะอ่ะ barrier ที่เหมือนเมื่อกี้อ่ะอ่ะเนี่ย ดีแล้วดีแล้วดีแล้วคือบางทีมันมองไม่เห็นไงเออก็น่ารำคาญอยู่นิดนึง แต่ถ้าเพิ่มเพิ่มนี้มาก็ดีละเออโอเค ส่วน redstone block นะครับอันนี้สำหรับ adventure mode นะครับ <coughs> อย่างเช่นภารกิจให้วางไอ คืออันนี้ไม่สามารถทำอะไรได้ทั้งสิ้นนะนี่เราคลิกขวานะ เนี่ยพอมีแท็กไอ can place on นี้อยู่นะครับอ่ะแล้วก็ใส่แท็ก list item ไปไม่ใช่ดิ item block ดิเออ ไม่สามารถวางตรงไหนได้ทั้งสิ้นนะครับอืม คือเราตั้งไว้ให้วางได้ที่ diamond block เท่านั้นนะเนี่ยมันก็จะมีบอกอยู่ can place on block of diamond อะไรประมาณนี้นะอ่านี่อย่างเช่นชึบ ชึบอย่างนี้ เสกมาอีก อุ้ย จะวางส่วนตรงไหนของบล็อกก็ได้อะไรอย่างนี้นะอ่ะ ชึบอย่างเงี้ยแต่เราก็ทุบไม่ได้ไหว <laughs> โอเคอ่ะอันนี้ก็ผ่านไปนะครับ ชึบชึบ ส่วน Diamond Sword นะครับหรือเอ้ยไม่ใช่ดิมีมี เอ็น พี ซี tag ใหม่คือ High High Flag นะครับหรือว่าเป็นแบบ คือแบบยังไงให้ให้แบบเออ คือยังไงอะแบบอย่างเช่นอันนี้มีเจ็ด attack damage ใช่ไหมคือถ้าเราใส่แท็กตรงนั้นไปปุ๊บไอส่วนไอที่ attack damage นะมันจะหายไปนะเอา ให้ดูเลยดีกว่าไม่ต้องอธิบายเนี่ยอย่างเช่นอย่างนี้นะครับอืม นี่เหมือนกัน ที่ว่า redstone block อะสามารถวางได้บนอันนี้ มันก็จะไม่บอกนะว่าให้วางอะไรตรงไหนได้นะใน Adventure Mode นะครับเออ เอาใหม่ เขียนผิดภาษาอีก โอ้ย คือรีบถ่ายวันนี้ เนี่ยอย่างเช่น นี่ก็วางอะไรไม่ได้เลย เพราะมันไม่ได้บอกว่าให้วาง อืมเนี่ย มันจะมี hitbox อยู่ไงเนี่ย เนี่ยเป็นเส้นนะครับก็สามารถวางได้แค่นี้นะโอเคหนึ่ง ไม่ใช่ดิ จึบ จึบ ไม่มีแล้วนะโอเคอืมส่วนอันนี้โชว์ particle อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าใช้ทำอะไร เฮ้ย ไม่รู้แฮะ หรือว่าแต่ที่แน่ๆเขาเพิ่มแท็กนี้มานะเนี่ย โชว์ particle ไม่รู้ ไม่เห็นลุง search อะไรเขาบอกกันเลย อ่ะ ส่วนนี้ก็เอฟเฟกเออ ไม่ใช่ดิ เป็นคำสั่งเออ เอฟเฟกนะ เขาได้ import ไอ้ นี้มานะ ให้ particle นะ หรือว่าซ่อนพวก particle อะไรประมาณนี้อนุภาคนั่นแหละ อ่ะ อย่างเช่น กดล่องหนปุ๊บ อันนี้มันก็จะไม่มี particle นะ อันนี้เป็นล่องหน นี่ไม่มี particle ก็เราก็ปรับเป็น true นะ ส่วนนี้ก็ปรับเป็น false false มันก็จะมีเออ เอา ไม่ขึ้นอ่ะ เออเนาะ ต้องเคลียร์มันไปก่อน ชึบ เนี่ยมันก็จะมีเอฟเฟกต์ไอเป็นควันๆนี่ออกมานะ ถ้าถ้าเราปรับเป็นอันนี้นะ เนี่ยเป็นมันจะเป็นควันอ่ะอ่ะ เคลียร์ดิ อันนี้มันก็จะไม่มีนับ โอเค แค่นี้แหละ อ่ะ ทุบไป ส่วนนี้แล้วก็เออยังงงๆอยู่ไอ้พวก trigger อะไรประมาณเนี้ย อืม trigger ก็เป็นแบบ scoreboard ชนิดใหม่ scoreboard objective add เดี๋ยวก่อน ที ไอ เนี่ยอัพ trigger นับ อืม คือยังงงอยู่ เงิบ เงิบกับมันมากเลย เออ อืม เนี่ย add trigger อะไรแบบไปศึกษาเอาทีหลังแล้วกันเรา มีอะไรอีกครับ แป๊บหนึ่ง ไฮแฟกอ่า ไอ เออ เวลาเรา craft ไอพวกนี้ก็มี achievement ใหม่นะครับ ไม่รู้เหมือนกันมันก็ดีไปอย่างหนึ่ง แอปเปิล ทอง ไม่ใช่อย่างนี้ ชึบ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 มันก็จะมี achievement ขึ้นมา เอ้า ไม่ขึ้นเหรอ เอา ไม่เป็นไร ช่างมันเถอะ โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวสักครู่นึงครับมันมีอะไรอีกเนี่ย อ่าคำสั่งใหม่ครับ นี้ โอเค ไม่มีแล้วนะมา นอกจากคำสั่ง trigger อันนี้แหละ อ่ะ ยังงงอยู่ เงิบอยู่ เฮ้ย เอ้ย ช่างเถอะ เอาไว้ทีหลังแล้วกัน อันนี้วงจรอะไรครับ อ่ะ มานำเสนออะไรนิดนึง คืออันนี้วงจรจากเอ่อพี่แท็กนะครับ หรือว่าแท็กเกอร์ สี่แปดสองหก อะไรที่ว่าแหละ อ่ะ คือวงจรเนี้ยบอกให้ถ้าเราเอาของใส่ใน hopper ปุ๊บ มันจะ bug นะครับ เดี๋ยวต้องเอาไอ้นี่ออกก่อน อย่างเช่นอย่างเงี้ย เนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ย ไม่เชื่อลองดูดิ มันแหลกกันนะบอกให้ ที พี เอส อี โอ้โห เสียง ไม่ใช่ ต้อง ที พี ไอเทมมาหาเราดิ เออ คือแบบว่ามันยังบั๊ก มันยังเออเอออยู่ไงอะ บอกให้ ถ้า เดี๋ยวก่อน ถ้า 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 เอา แล้วส่วนหนึ่งมันลงกล่องไปแล้วเหรอ โอ้ จะบ้าตาย อ่ะ เนี่ย เราต้องใส่พวก comparator ไปปุ๊บ อย่างนี้ ตัวนี้มันก็จะไปทำงานกับไอ้ส่วนตรงนี้นะครับ อ่ะ เนี่ย ตรงที่ว่าแบบให้ไฟ loop เป็นระยะระยะอะไรเงี้ย โอ้ย ดูอย่างนี้งง เดี๋ยวไปเปิดระบบก่อนนะ ระบบอยู่ไหนวะ ระบบ ระบบ จำได้ระบบอยู่ไกล อ่ะ นี่ อยู่นี่ ชึบ ต้องเปิดระบบ มันถึงจะเห็นได้ชัด เนี่ยครับ คือด้านล่างวงจรมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ คือบางคนงง พี่ขอคำสั่งล่องหนหน่อย มันไม่ใช่นะ มันเป็นบล็อก barrier เนี่ยแหละ เนี่ย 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 อืม แทนอย่างเงี้ย คือมันเป็นบล็อก barrier นะครับ อ่ะ โอเค โปรดเข้าใจกันหน่อยนะเธอ ดู ดูบางเถอะคลิปอ่ะ <laughs> ไม่ใช่ว่างงอย่างเดียว ทั้งชีวิต คือเปลี่ยนไว้อย่างเงี้ย อ่ะ แบบ ข้างล่างวงจรมันก็อะไรเงี้ย เออ ลืมลืมลืม โทษ โทษ นี่พออย่างเช่นใส่ ไอเทมไปปุ๊บ มันก็จะค่อยๆ เนี่ย ไอไอตัวเนี้ยมัน มัน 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 มันยังไง มันไปหยุดการทำงานไอตัวนี้ก่อนไง ตัวที่ว่าเนี่ย โอ้ย ดูแล้วงงเลย ไม่งงอ่ะ ชินละ เนี่ยวงจรมันก็สลับไปมาอย่างเงี้ย คือจนกว่าไอเทมมันจะหมดนะครับ เนี่ย พอหมดปุ๊บมันก็จะทำงาน เนี่ยแหละ คือแบบแก้บั๊กฉบับ ฉบับ เอ็ม ซี บลาบลาได้เลยเนี่ย เออ ก็จะสอบโอเน็ตแล้วนะครับ โอ้ย คือคลิปก็เสร็จวันเสาร์พอดีอ่ะ อืม อัพเสร็จวันเสาร์อ่ะ เออ บ้านเราไม่ใช่มีเน็ตนี่ อืม อ่านนะ เนี่ย มันก็จะค่อยๆเพิ่มมานะ อืม ชึบ โอเค ขอบคุณที่ติดตามชมนะ เดี๋ยวก็ช่วงนี้ก็ทำแบรี่ไปต่อ <laughs> ยังบั๊กพวก เอ ไอ อะไรประมาณนี้อยู่ ยังเงิบ <coughs> เฮ้ย เจ็บคอ เออ หมดยัง หมดละ โอเค ก็สำหรับวันนี้ชาววัด เอ้ย ดีครับ บายแบรี่ จบบาย